เห็นแล้วอยู่ในตู้อยู่ในตู้ เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับนะก็วันนี้ ผมมาเล่นเกม Dead by Daylight นะหลังจากที่ ห่างหายกันไปนานนะครับแล้วก็หาห้องเจอเร็วมากนะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณตี 3ตี 4นะครับก็ไม่รู้มาทำหาอะไรตอนนี้เหมือนกันนะครับ <laughs> นะก็วันนี้ผมจะเล่นเป็น Nurse นะซึ่ง Nurse เนี่ยเป็นตัวที่อยู่ tier S นะครับ tier S ตลอดกาลและนานเทินนะครับคือไม่ว่าจะอัพมากี่ patch ต่อกี่ patch เนี่ยแม่งอยู่ tier S ตลอดเลยนะครับ นะแล้ว perk ที่ผมจะเอาไปเนี่ยคือธานานะครับทำให้การปั่นการซ่อมแซมเครื่องครับ ช้าลงนะ แล้วก็อันนี้แล้วก็มันถอนตัวเทมช้าด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นช่วยมองให้กว้างให้กว้างขึ้นนะครับไม่ได้มีผลต่อเกมนะก็มีแหละก็มีแล้วแต่คนนะ อันนี้เนี่ยเวลาเราแขวนได้1คนเนี่ยเราสามารถ perk นี่จะทำงานแล้วก็เราไปทืบเครื่องเนี่ยมันจะลดไปครึ่งหนึ่งเลยคือแรงมากอะทืบเครื่องแรงนั่นแหละแล้วก็อันนี้เนี่ยล็อกเครื่องนะครับล็อกเครื่องเป็นเวลา2นาทีนะถ้าเป็นสีม่วงนะแต่นี่ผมเป็นสีเหลืองไงก็เลยแค่80วินะครับก็น้อยมากนะแล้วก็ add-on เนี่ยอันนี้คือ recharge ไวขึ้นนะครับแล้วก็เวลาแห่เนี่ย ช้าเร็วขึ้นนะครับ ผมเล่นไม่ได้เก่งนะ Nurse เนี่ยผมกำลังฝึกอยู่นะช่วงนี้ นะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ เสียงเกมอาจจะดังไปหน่อยเดี๋ยวผมลดหน่อยดีกว่า โอ้โหเพิ่มแต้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 มกัน เอาแต้มกันรัวๆเลยนะฮะ โอเคนะครับโอ้โหด่านนี้นะด่านนี้เซอร์ค่อนข้างเล่นยากนะแล้วผมก็เล่นไม่เป็นด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่าใครจะเล่นโหดกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งค่าเสียงแป๊บลด40โอเคไปที่แถวๆล็อกเครื่องเลยนะครับเพราะว่าคือเซอร์จะเกิดแถวๆนั้นนะครับ อุ้ย อยู่ไหนจ๊ะ ต้องใช้สายตามองดีๆนะตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมองได้หรือเปล่า น่าจะเกิดเจอละ เขาไปเรียนไปแล้ว โอเค ไม่รู้ว่าเขาจุกเป็นหรือเปล่านะครับผมก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน อุ้ยเขาสวนกระแสทารา โอเคเขาเล่นเป็นแล้วแหละไม่ใช่เล่นเป็นหรอกเขาก็เล่นแบบธรรมดานี่แหละแต่ผมมาเล่นกากอีกแหละ อุ้ยเป็นอยู่ หาพลาดแล้วหนุ่ม เฮ้ย เจ็บสอง เจ็บสองเจ็บสอง motherfucker โดนปั่นฟรีนะอย่างเงี้ย เฮ้ยเป็น72เป็น โอเค recharge เลยเพื่อน เฮ้ย72อยู่เป็นอยู่บล็อกไม่ให้ใช้ไม้ครับไม่ให้ใช้ไม้ โดนนี่คือบิงใกล้ๆไปเลยนะถ้าเขาเล่นสวนกระแสอย่างเงี้ยเพราะยังไงเขาต้องวิ่งกลับมาอยู่แล้วคือเขาคิดว่าแบบจะสวนกลับมาไงแขวนไปก่อน เฮ้ยจะเสร็จแล้ว โหไม่ทันอ่ะ โดนโหมีคนช่วยแล้วอ่ะ โอเคไม่ต้องเฝ้านะเล่นมันๆหน่อย ผมก็เล่นกากอ่ะเข้าใจปะ สวัสดีจ้ะ สวนกระแสเหรอสวนกระแสทาราเหรอ โอเคแขวนเลย มา เพื่อน คุกนี้แหละ เดี๋ยวผมใช้ป๊อปหน่อย เขาปั่นเครื่องไหนบ้างเครื่องที่ปั่นหรือเปล่าไม่อ่ะ น่าจะอยู่เครื่องนู้นก่อนนะฮะเมื่อกี้ ไม่นะ ไม่เครื่องนู้นก็ไม่เลยเดี๋ยวผมไปเช็คที่ นี่จ้ะ หาคนไม่เจออ่ะเนี่ยเริ่มลำบากแล้วนะ ไปช่วยกันแล้ว ไม่อยากกลับไปด้วย เครื่องนี้ ฮัลโหล ใช้ป๊อปหน่อยนะครับนี่มันจะกระทืบเครื่องแรงอย่างนี้นะ เอ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเอาตีโดนไม้เฉยเลยเมื่อกี้มันไม่โดนอะเกมโอ้โหไอแว่นไอแว่น ไอแว่นมึง โอเคยังไง เดี๋ยวให้มันรีหมดก่อนดีกว่า มันไม่ถึง2ชาร์จอะเล่นยาก จริงผมเล่นกากจริงโดน ผมอาจจะสะบัดเมาส์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผมเอาแผ่นรองเมาส์ออกอะ ยังไง <laughs> หลง อู้ไม่ก่อนเลย ลงไม้เปล่าไม่มีก็โดนไปก่อน โอเคนะครับ เมื่อกี้เครื่องนั้นกระทืบแรงไปแล้ว ไม่ใช่เครื่องนี้ก่อน ไม่อยู่อ่ะ อยู่เครื่องไกลๆนู่นเลยอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ กระทืบเครื่องแรงไปก่อนนะ ถ่วงเกมหน่อย ผมเอาสตีฟก็ได้นะสตีฟมันโดนแล้ว1เฟสนะครับ เฮ้ยจะกดตีทำไมเนี่ยโอ้โห คือถ้ากดตีไปด้วยแล้วเราตีไม่โดนอ่ะ มันจะแห่ช้ามาก โดน โอ้ตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรียกแขวนไอ้สตีฟเนี่ยนะ โดนโอเค เมื่อกี้มีคนเสกโทเทมพรด้วยนะ โทเทมพรเนี่ยมันทำให้เราฮิว ทำให้เซอร์เนี่ยฮิวเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวผมไปกระทืบเครื่องแรงก่อน โอเคกระทืบเครื่องแรงทืบไม้ด้วย เกมยังเดินช้าอยู่นะไม่เป็นไรนะ โอเคน่าจะอยู่เครื่องเดิมอะเครื่องตรงนั้นอะโอ้มีคนเสกตัวพรมาอีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไปเครื่องนี้ก่อนนะ bye bye มาเร็ว ยังไงไอหมอนี่แหละไอนี่แหละที่มันเสกโทเทมพรเนี่ยไอหมอเนี่ยเฮ้ยหลุด hook เหรอ โอ้โหหลุด hook อะ เฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งยัง recharge ไม่เสร็จเลย โหถ้าผมรออีกนิดนึงเมื่อกี้โดน double blink ไปแล้ว เฮ้ยติดหินโอ้โหเกมไอเว้นอะไรเนี่ยไอเว้น เดี๋ยวก็กระทืบไป โดน เขาวิ่งไม่เห็นรอยเท้าด้วยเห็นป่ะเมื่อกี้ โอเคเรากระทืบทิ้งไปเลยนะ แมะเป็นหนึ่งดอก กระทืบเครื่อง กระทืบเครื่องอะไร มีคนปั่นตรงนี้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วด้วยโอ้โหเอาเสร็จเลยจะมาใช้ป๊อปซะหน่อย นี่ผมไม่ซ้ำอะไรเลยนะ ให้เขาได้จู้กันนะ เฮ้ยโอ้ทำไมเมื่อกี้ไม่กดตีวะโอ้โหพลาดหรอผมพลาดเองอะรอบเนี้ย โอ้ไปนู่นแล้วฉีกไปไกลโขแล้ว ไล่เครื่องก่อนปั่นกันมันเลยมึงเนี่ย เอายังก่อน เดี๋ยวแขวนคนนี้นะครับแขวนคนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปใช้ป๊อปเครื่องเมื่อกี้นะเมื่อกี้เซอร์เขาไม่มีอีโก้เลยนะคือแบบผมคือได้ยินคือเขาต้องได้ยินเสียงหัวใจแล้วอะแล้วเขาแบบไม่วิ่งหนีอะไรเลยอะ โอเคมา น่าจะอยู่เครื่องนู้นเลยนะครับไกลๆนี่ โอเค ไม่ส่งไม่ซ้ำนะ ไล่กันมันๆหน่อยเฮ้ยหมอนี่มันเฟสแรกนี่หว่า เดี๋ยวผมไปซ้ำให้ตายก่อนดีกว่าผมเล่นยากนะอย่างเงี้ย เอาเกมไอแว่นไอแว่นโอ้โห โอ้โหส่งกระแส เอาอีกอันยังไม่รีโอ้อีกอันยังรีไม่เสร็จเลยนี่ผมเล่นยากแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับถือว่าไล่มันอยู่นะไม่ต้องเก็บสีก็ได้อะ โอ้โห เล่นพลาดจัดๆอะเกมเนี่ย โดน ล้มไม้เปล่า ไม่ต้องหรอก ตายแล้วคนเนี้ย นี่อยู่นี่ลีออน ไม่ไล่นะไปคุมเครื่องก่อน เครื่อง3เครื่องนะเครื่องนั้นเมื่อกี้ไม่มีใครปั่นเครื่องนี้ป๊อปไปแล้ว คนนึง เสร็จทำไหมเนี่ยทำไหมเนี่ย ลีออนเนี่ยไม่ได้แขวนนะอย่าไล่เลย แต่มันเจอดิ ยังก่อนพ่อหนุ่ม ยังก่อนพ่อหนุ่ม วนเหรอ ไปเลือกเครื่องนะ เฮ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวกระทืบก่อน เข้าบ้านนะเข้าบ้าน ไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวคุมเครื่องก่อนนะเครื่องใกล้เสร็จแล้วอะ เครื่องนี้ก็เหมือนกัน เล่นยากอะ ผมก็เล่นเนิร์ดไม่เก่งไงบิงแบบพัดผ้าอะไรเงี้ย โอ้ไม่ปล่อยวะ มีคนมาแตะ โอ้เล่นยากแล้วอ่ะ เขาฉีกให้เพื่อนอ่ะไปเลยฉีกไปเลยกูไม่สนใจหรอก กูจะคุมเครื่องก่อนน่าจะได้สัก2คนนะเกมเนี่ย เขาทำอะไรกันอยู่เขาไม่ปั่นเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหนูวิ่งกันเต็มเลยฝั่งนู้น เขาฉีกให้เพื่อนนะมันจะมีคนเนียนอยู่ มึงเลยมิก ปั่นเสร็จเลยนะผมจะเอามิกก่อนเมื่อกี้ ตีนอนไปก่อนก็ได้ตีนอนไปก่อนมีเนี่ยอยู่ในเมสนี้นะ เห็นแล้วอยู่ในตู้อยู่ในตู้ ปล่อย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  โดน โอเคนะครับ เมื่อกี้เขาเปิดตู้เว้ย เขาเปิดตู้แล้วว่าผมก็รู้ไง คือผมก็รู้เลยไงเขาเปิดตู้อย่างนั้นล่ะ แล้วแบบมันแห่อย่างนั้นน่ะ เพื่อนต้องแอบอยู่ในตู้นั้นเว้ย นั่นแหละ แล้วผมก็ ก็เรียบร้อยไปก่อนละกัน มาเลยนะ ขอบคุณมากนะ ไม่งั้นผมไม่ได้เก็บสีนะเนี่ย เกมเนี่ย ไม่งั้นผมเล่นยากนะ เฮ้ย ถือว่ารอบนี้ก็สมบูรณ์แบบนะ แต่ก็อาจจะฟุกๆหน่อยอ่ะ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เล่นใช้ฝีมืออะไรเงี้ย เล่น ใครไปไหนแล้ว รอ เอาฮุกนี้เหรอ ได้จัดให้เลยนะ นี่เห็นไหมลีออนคนนี้เขาเฟสแรกอะผมก็เลยไม่ค่อยอยากไล่เขา เพราะว่าถ้าไล่แล้วผมแขวนยังไงอะเขาเฟสแรกไง เอาไปแขวนคนอื่นแล้วก็ให้ตายเป็นคนๆดีกว่า อะไรเงี้ย เกมคนจะได้เหลือน้อยแล้วก็การปั่นไฟการทำอะไรมันจะได้ช้าลงนะครับ นี่ถ้าผมแขวนลีออนครบเนี่ย ผมว่าแต้มแขวนเนี่ยผมได้เต็มนะ เดี๋ยวอุ้ยได้2ขีดด้วย เอาว่ะ ยูสเลลีออน <laughs> โล พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ คลิปนี้รู้สึกว่าจะยาวเกินไปแล้วนะ ก็ เล่น Nurse เนี่ยประมาณนี้นะ ก็ขอจบคลิป ลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เพราะว่า Nurse เนี่ยเอาจริงอ่ะ Nurse ถ้าเล่นไม่เป็นเนี่ยคือแบบนอนเลยนะ แต่ถ้าเล่นเป็นนี่คือแบบโหโหดมากอ่ะนะครับ แล้วผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นไง ยังมีพลาดบ้างอ่ะแบบบิงไกลไป อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย